94% ชาวเขมรหนุนบอยคอตไทย ความคลั่งชาติพุ่ง แต่คนที่เจ็บจริงคือคนจนไม่ใช่ผู้นำ เป็นข่าวที่สะเทือนทั้งชายแดน และสะเทือนสติของใครหลายคน เมื่อโพลล่าสุดของ KhmerTimes ชี้ชัดว่า 94% ของชาวเขมร พร้อมใจกันบอยคอตทุกอย่างที่มาจากไทย แบบไม่สนผลกระทบ ไม่สนต้นทุนชีวิต ไม่สนว่าจะล้มทั้งประเทศหรือไม่ นี่คือระดับความโกรธที่ปะทุสูงสุดในรอบหลายปี หลังเหตุทหารไทยถูกกล่าวหาว่าสังหารพลเรือนเขมรในพื้นที่พิพาท และคดีทหาร 18 นายที่เขมรอ้างว่าไทยควบคุมตัวโดยไม่ชอบ แม้ฝั่งไทยยืนยันว่าทั้งหมดถูกจับได้ระหว่างการรบจริง แต่ในเขมรมันถูกตีความเป็นอีกหนึ่งหลักฐานของไทยรังแก ไทยบิดเบือน ไทยเป็นศัตรูทางประวัติศาสตร์ และกระแสนี้ลามหนักแบบหยุดไม่อยู่ KhmerTimes ถึงขั้นใช้คำว่า คลื่นชาตินิยมครั้งใหญ่สุดในรอบทศวรรษ ชาวบ้านจำนวนมากบอกตรงๆว่า ต้องยอมลำบาก ยอมจ่ายแพง เพื่อแสดงศักดิ์ศรีของประเทศชาติ แต่คำถามคือ ศักดิ์ศรีที่ว่ามันช่วยอะไรตอนหิวข้าว ช่วยอะไรตอนลูกไม่มีนมกิน ช่วยอะไรตอนราคาสินค้าพุ่ง 20-40% เพราะไทยปิดด่าน เพราะความจริงคือ คนที่เจ็บไม่ใช่ตระกูลฮุน ไม่ใช่นักการเมืองเขมร แต่คือเกษตรกร คนไร่ คนหาเช้ากินค่ำ คนที่ต้องเดินข้ามแดนมาทำงานในไทย และตอนนี้ถูกส่งกลับเกือบ 1 ล้านคน แรงงานที่ไม่มีเงินเก็บ แรงงานที่กลับไปถึงบ้านแล้วไม่มีงานทำ แรงงานที่ใช้เงินเดือนสุดท้ายหมดตั้งแต่วันแรก นี่คือระเบิดเวลาที่กำลังกัดกินสังคมเงียบๆ KhmerTimes ยังชี้ด้วยว่า บอยคอตรอบนี้กระทบหนัก เพราะสินค้าไทยเป็นเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจเขมร ตั้งแต่ของใช้พื้นฐาน ไปจนถึงวัตถุดิบโรงงานและอุตสาหกรรมอาหาร เมื่อด่านถูกปิดเพราะสถานการณ์ชายแดน สินค้าไทยหายไปทั้งตลาด คนต้องซื้อของเวียดนาม มาเลเซีย จีน ซึ่งแพงกว่าเดิมแบบไม่เกรงใจใคร ร้านค้าแถบชายแดนบางแห่ง ยอดขายลดลงจากวันละพัน เหลือไม่ถึงร้อย โรงงานแปรรูปปิดสายการผลิต ตู้สินค้าตกค้างเป็นกองเน่าเสีย ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว นี่คือผลลัพธ์ของความคลั่งชาติแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง เพราะตระกูลฮุนอาจจะกระทบภาพลักษณ์ แต่ประชาชนกำลังอดตายจริง ที่ชวนขมขื่นคือ KhmerTimes บอกเองว่าภาคการธุรกิจเขมรเกือบครึ่ง ขึ้นกับสินค้าไทยโดยตรง แต่ 94% ในโพลกลับลงมติว่าบอยคอตถาวร นี่ไม่ใช่เศรษฐศาสตร์ นี่คืออารมณ์ล้วนๆ และเป็นอารมณ์ที่รัฐใช้หาประโยชน์มานาน พออ่านตัวเลขจริง ๆ แล้ว มันเจ็บยิ่งกว่า แรงงานที่กลับจากไทยเกือบ 1 ล้านคน คือครอบครัวที่ขาดรายได้รวมปีละกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ ถ้ารัฐไม่สามารถรองรับคนกลุ่มนี้ได้ วิกฤตหนี้สิน วิกฤตอาหาร วิกฤตสังคม จะระเบิดแน่นอน แต่ผู้นำเขมรยังส่งสัญญาณเดิมว่า ไทยปิดก่อน ไทยต้องเปิดก่อน ทั้งที่คนเขมรจำนวนมากกำลังล้มทั้งประเทศ KhmerTimes ปิดข่าวนี้ด้วยคำถามแรงมากว่า ถ้าการบอยคอตต์คืออาวุธของประชาชน ประชาชนพร้อมหรือไม่ที่จะทนเจ็บเองก่อน ในระยะยาวที่อาจกินเวลาเป็นปี และมันคุ้มค่าหรือไม่ที่จะแลกศักดิ์ศรีในโซเชียลกับความอดอยากในโลกจริง นี่คือสงครามที่ไม่ใช่แค่เรื่องชายแดน แต่คือสงครามที่รัฐเขมรใช้ความรู้สึกของประชาชนเป็นโล่กำบัง และคนที่แพ้คือคนที่ไม่มีเสียง ไม่มีเงิน และไม่มีทางเลือก